ครับผมข้าวโพดจากดีห้าสิบห้ารีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ The ห้าสิบห้า Update กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
ครับผมกับ อี พี วิเคราะห์ก่อนเกมอ่า อันนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยมาในทัวร์ยุโรปครับศึกฟุตบอลยูโรป้าลีก
อืม นะ ครับผมบินไปเลย
อ่า
อ่า
อ่า ก็อันนี้เป็นแมนยูฉายเดี่ยว
ครับ
สลับกับนิวคาสเซิลนะเดี๋ยวนิวคาสเซิลจะมีคาราบาวคัพ
ครับผม อืม
อันนี้เป็นแมนยูบ้าง
อ้าว ได้เลยครับ
อ่า
อืม
ก็กลับมาสู่เกมยุโรปอีกครั้งหลังจากที่หยุดเรียกว่าพักช่วงปีใหม่ไปเนาะหลังจากเล่นกันไปตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ใช่ ครับผม
อ่ะก็ต้องบอกว่าเออแฟนแมนยูช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าดูแบบทำใจ
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ <laughs> ครับผม
อืม อันนี้เราก็อัปเดตกันเป็นคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม
อ่ะ
มกราคมเนาะ
ใช่เลยครับ
ก็ง่ายๆว่าเดี๋ยวแมนยูเตะคืนนี้เนี่ยแหละ อัปเดตกันคืนนี้เลย
อ่ะ ใช่เลยครับ
สดๆร้อนๆ
อื
อืม
ม
ก่อนเกมไปเลย
ครับ
นะครับอ่ะ ก็คืนนี้นะครับแมนยูจะพบกับ กลาสโกว์เรนเจอร์ของสกอตแลนด์
อ่า ครับผม
ฟุตบอลยูโรปาลีกก็จริงๆก็ต้องบอกว่าจริงๆแมนยูกับ
อืม
กลาสโกว์เรนเจอร์ก็ต้องถือว่าถ้าสมัยก่อนน่ะเออเขาเรียกว่าเป็นเป็นบิ๊กแมตช์ของสหรัฐอาณาจักรเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสโมสรใหญ่ของฝั่งอังกฤษกับฝั่งสกอตแลนด์มาเจอกัน
อ่า ครับผม
อ่า ก็จะเตะคืนนี้เวลาตีสาม
อืม
ดึกอีกแล้ว
ดึกอีกแล้ว
เกมยุโรป
<laughs> ครับ
ก็ต้องบอกว่าความพร้อมก่อนเกมอ่าหลังจากที่แมนยูนัดล่าสุดเพิ่งแพ้ไบรตันคาบ้านมาหนึ่งประตูต่อสาม
ครับผม
จากนัดที่แล้วก็คนที่หลุดไปเป็นสำรองก็คือลิซานโดมาร์ติเนส
อืม
ก็น่าจะแบบในภาพความฟิตอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมคิดว่าเกมนี้ลิซานโดมาร์ติเนสน่าจะกลับมาเป็นสิบเอ็ดคนแรกได้
ครับ อืมใช
ส่วน่นักเตะคนอื่นๆที่มีการบาดเจ็บก็จอห์นนี่อีแวนวิกตอร์ลินเดเลิฟอันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ผอโรงพยาบาลลุคชอกับเมสันเมาส์
ไม่สันเมา ครับ
คู่คู่นี้นี่อยู่โรงพยาบาลมากกว่าสนามซ้อม
โอ้ ครับ
อืม แต่ตอนแรกที่ทำกราฟิกเนี่ยผมก็แอบตกใจนะ โลโก้กลาสโกว์เรนเจอร์กับเหมือนเชลซีเลย ตอนแรกผมก็เอ๊ะ
คล้ายๆนะ
ใส่ผิดตัวเออคล้ายมากอ่ะดูแล้วแบบตกใจสีน้ำเงินน้ำเงินเอ้ยรูปสิงห์เหมือนกันด้วย
ครับ ไอ้ยสิ่งนี้เหมือนมากเลย
ใช่
ครับผม
ผมก็แบบเฮ้ย ทำกราฟิกเอ้ยกลาสโกว์เรนเจอร์เอาโลโก้มาถูกอะก็เช็คหลายรอบมากแล้วนะเอ้ยก็ถูกแล้วนี่
ครับ อ่า
อืม ก็ต้องบอกว่าเกมนี้แมนยูเจอเรนเจอร์เกมยุโรป
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้เจอกันมานาน แต่ว่าจริงๆแมนยูกับกลาสโกว์เรนเจอร์เพิ่งเจอกันล่าสุดเป็นเป็น pre-season ที่ผ่านมาครับแมนยูก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับ โอ้
แต่เกมนั้นก็ด้วยความที่อาจจะส่งดาวรุ่งกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เป็นสิบเอ็ดคนแรกตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
อ่าเกมนี้มารอดูผลงานนัดล่าสุดของทั้งสองทีมแมนยูก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้ไบรตันมา
ครับ
หนึ่งสาม
นะ
ส่วนกลาสโกเรนเจอร์ลงเล่นในถ้วยสกอตติช
โอ้โห
เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ถล่มอะไรเนี่ยทีมเฟรเซอร์เบิร์กมา
ครับ
ห้าศูนย์
โอ้โห รวมถน
ก็น่าจะเป็นทีมระดับนอกลีกอะไรอย่างเงี้ยเออเรนเจอร์ก็เลยยิงสบายๆเลย
ครับ อืม
ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งคู่ครับแมนยูอยู่อันดับสิบสาม
โอ้ ครับผม
ชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สิบมียี่สิบหกคะแนน
อืม
ส่วนกลาสโกเรนเจอร์อยู่อันดับที่สองของลีกสกอตแลนด์
ครับ อืม
เล่นไปยี่สิบสามนัดเหมือนกันครับชนะสิบสี่เสมอห้าแพ้สี่มีสี่สิบเจ็ดแต้ม
ครับ
แต่จริงๆถ้าพูดถึงลีกสกอตแลนด์ผมว่าเราก็นึกถึงกันแค่สองทีมนะกลาสโกเซลติกกับกลาสโกเรนเจอร์
อืมกับตัวเรนเจอร์
สองเออสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งกรุงกลาสโกเนอะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าอีกทีมหนึ่งที่อาจจะแบบพอได้ยินบ้างเนี่ยแฟนบอลอาจจะพอได้ยินบ้างก็คือทีมอเบอร์ดีนไม่รู้ข้าวโพดอาจจะ
โอ้
เคยได้ยินใช่ไหมครับอเบอร์ดีน
ไม่ไม่คุ้นครับไม่คุ้นครับ
ไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมเออ
ครับอืม
อเบอร์ดีนก็เป็นเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นต้นสังกัดเก่าของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันน่ะอเบอร์ดีนเนี่ย
โอ้ ครับ
อ่าเพราะว่าเซอร์อเล็กซ์เป็นคนสกอตแลนด์ครับ
อืม
อืมเกมนี้ผมว่าก็ไม่รู้เซอร์อเล็กซ์อาจจะเข้ามาดูก็ได้อ่าแมนยูเจอทีมจากบ้านเกิดโอเรนเจอร์
เอ อเป็นไปได้ ครับ
ครับผม อ่ะอันดับตารางคะแนนในศึกยูโรปาลีกครับ
ครับผม
อ่าแมนยูก็อยู่อันดับที่เจ็ดของตาราง
โอ้โห
แข่งไปหกนัดยังไม่แพ้ชนะสามเสมอสามมีอยู่สิบสองคะแนน
ครับ โอ้โห
ส่วนกลาสโกเรนเจอร์ติดกันเลยครับอันดับที่แปด เจ็ดกับแปดมาเจอกัน
ครับ
ชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งมีสิบเอ็ดแต้ม
อืม ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยจะเล่นกันทั้งหมดแปดนัดแปลว่าแมนยูเนี่ยเหลืออีกแค่สองเกมก็คือเกมเนี้ยกับกลาสโกเรนเจอร์
ครับ
กับอีกหนึ่งเกมเนี่ยจะไปเยือนสเตอัวบูคาเรสต์ทีมอันดับที่สิบอะครับที่เห็นในภาพอะอ่าสเตอัวบูคาเรส
ครับ อืม
เอฟ ซี เอส บี นั่นน่ะคือสเตอัวบูคาเรสต์ของโรมาเนีย
ครับ
มีสิบเอ็ดคะแนนเหมือนกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเกมเนี้ยมันมีความสำคัญยังไงความสำคัญคือถ้าแมนยูชนะกลาสโกเรนเจอร์ได้ก็จะขึ้นเป็นสิบห้า
โอ้ ใช่
แปลว่าจะทิ้งกลาสโกเรนเจอร์ไปเป็นสี่คะแนน
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดหนึ่งในแปดแล้วไม่ต้องไปไปเล่นเพย์ออฟเนี่ยผมว่ามีค่อนข้างสูง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนัดเนี้ยผมว่าผมว่าค่อนข้างสำคัญผมว่าอโมริมต้องค่อนข้างเน้นพอสมควร
อืม อืมครับ
อืมแต่ถ้าสมมุติพลาดเสมอ หรือแพ้อีกเนี่ยผมว่าอันเนี้ยเหนื่อยละเพราะว่าอันดับแปดเก้าสิบเนี่ยเขามีสิบเอ็ดคะแนน
อืม ใช่ครับ
ถ้าทั้งกลาสโกเรนเจอร์สมมติกลาสโกเรนเจอร์บุกไปชนะแมนยูจะขึ้นเป็นสิบสี่ถูกไหม
ครับ
แมนยูจะตามสองแล้วถ้าสเปอร์กับสเตลบูคาเรสชนะหมดเนี่ยเป็นสิบสี่หมดเลย
นั่นไง ครับ
แปลว่านัดสุดท้ายที่แมนยูไปเยือนสเตลบูคาเรสเนี่ยชนะสถานเดียวเลยนะเพื่อไม่ให้เพย์ออฟ
นะ ครับ
เออเพราะฉะนั้นผมว่านัดเนี้ยอโมริมต้องเน้นสุดๆอ่ะเจอกับกลาสโกเรนเจอร์เนี่ย
สู้ๆครับสู้
อ่าเดี๋ยว ใช่สู้ๆมารอดูกันว่าคืนนี้จะเป็นยังไง
ๆครับ
สิบเอ็ดคนแรกที่คาดว่าน่าจะลงสนามครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยผมแอบลังเลนะจริงๆนะตอนตอนที่ทำกราฟิกเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะเป็นโอนาน่าหรือบายินเดียคือใจจริงอยากให้อโมริมเนี่ยให้โอกาสบายินเดีย
นะ ครับ
อืมแต่ว่าณสถานการณ์จริงเนี่ยผมว่าเขาคงให้โอนาน่าลงแหละ อืมแต่ผมรู้สึกว่าอยากอยากอยากให้อโมริมลองบายินเดียดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ครับ
ก็เป็นตำแหน่งที่เอาอย่างนี้แล้วกันเป็นห้าสิบห้าสิบไปแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นโอนาน่าหรือบายินเดีย
ได้เลยครับ
ส่วนแผงกองหลังสามคนเกมนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นชุดเดิมชุดหลักแหละครับแม็กควายเดินลิทมาติเนส
อ่า
ส่วนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางก็น่าจะเป็นไมนูกับอูกาเต้ครับ
ครับ
วิงแบ็กสองข้างก็น่าจะเป็นมัสลาอุยกับดาโล
อืม
ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกก็น่าจะเหมือนเดิมครับอามัดกับบรูโน่เฟอร์นันเดสและหน้าเป้าน่าจะเปลี่ยนกลับมาใช้ฮอยลุนเพราะว่านัดที่แล้วฮอยลุนเป็นสำรองให้เซอร์เซ่ลงก่อน
ครับ ครับ
นัดนี้ฮอยลุนก็น่าจะได้กลับมาเป็นสิบเอ็ดคนแรก
อืม
อันนี้ที่เดานะแต่คราวเนี้ย ผมก็ยังแอบเป็นห่วงอูกาเต้กับไมนูเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยค่อนข้างล้ากับมัสลาอุยเนี่ยสามคนเนี้ย
<laughs> ใช
ออกอาการชัดมาก
่ ครับ
ถ้าสมมุติเกมนี้จะหมุน ผมว่าคนที่มีสิทธิ์ลงมาแทนอูกาเต้ก่อนก็อาจจะเป็นโทบี้โคลิเยอร์
อืม เออ
เพราะช่วงนี้รู้สึกว่าอโมริมจะใช้ดาวรุ่งอย่างโคลิเยอร์เยอะกว่าคาเซมิโร่
ใช่ครับ
ก็ไม่แน่ครับอาจจะเป็นคาเซมิโร่คู่กับโคลิเยอร์ก็ได้หรืออาจจะเป็นโคลิเยอร์คู่กับอิลิกเซนก็ได้
อืม
มองในเรื่องของรูปแบบการเล่นอ่ะผมว่าอีริกเซนอาจจะไม่เหมาะกับเกมเนี้ยด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรมันต้องเป็นมิดฟิลด์เชิงพลังงานอ่ะแต่อีริกเซนไม่ได้มีพลังงานในการขึ้นลงขนาดนั้นแล้วอ่ะ
ใช่ครับผม
อืมอีริกเซนผมว่าเหมาะเป็นตัวที่แบบลงมาแล้วเปลี่ยนเกมแบบลงไปแบบ killer pass ลูกแบบ
อืม
จังหวะสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเออที่ไม่ต้องแบบมาบี้หนักๆอะ
สิบห้านาทีอะไรเงี้ยสุดท้ายอะไรเงี้ย
ใช่เออประมาณยี่สิบสิบห้าถึงยี่สิบนาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ส่วนเกมเนี้ยผมว่าคนที่ตั้งความหวังไว้ก็คงเหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นอามัดเดียโลอ่ะ
อืม
แต่ก็ก็ไม่แน่ถ้าอีกมุมหนึ่งถ้ามัสลาอุยล้าจริงๆอามัดอาจจะไปเล่นวิงแบ็กขวาก็ได้
อืม
และกานาโชจะได้กลับลงมาคู่กับบรูโน่ฟ r ร์นันเดสในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก
ครับผม
อ่าอันนี้คืออีกสูตรหนึ่งนะแต่นี้ผมก็จัดสูตรตามที่อโมริมเขาใช้ในช่วงหลัง
อืม
ๆครับผมส่วนทางฝั่ง Glasgow Rangers ก็มาในระบบเดียวกับแมนยูเลยครับ
อู้
สี่สองสามหนึ่ง
ครับผม
ถามว่ารู้จักใครไหม นั่งดูจากชื่อสิบเอ็ดคนแรก ก็ไม่ได้ดูบอลสกอตแลนด์นะเนาะ
ใช่ฮาจิหรือเปล่า
นานละ
ฮาจิ
อ่าแต่หมายเลขสามสิบครับฮาจี้
อ่า
ลูกชายของพี่ฮาจี้ครับมิดฟิลด์ทีมชาติโรมาเนีย
เอ้ย เอาจริง
อ่าอันนี้ผมไปอันนี้ผมไปเช็คมาแล้วลูกชายจอร์จี้ฮาจี้อยู่โกเลนเจอร์อ่า
เออ โอเค อ่า
เห็นว่าเขาพูดเห็นยังสะดุดเลย
เออแบบเฮ้ย
ตอนแรกผมก็สะดุดเหมือนกันเอ๊ะด้วยความที่เออเราก็ไม่ค่อยได้ตามนะแต่ว่าไป้เช็คมาแล้วอันนี้เป็นลูกชายของจอร์จี้ฮาจี้ครับของกลาสโกเรนเจอร์
โอ ว้าวว้าว ครับผม
เออก็น่าจะเป็นคนเดียวที่น่าจะคุ้นสุดแล้วมั้ง กองหลังยิลมาสนี่ผมไม่แน่ใจว่าเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะชื่อคล้ายๆกันก็เป็นตุรกีแน่นอนอ่ะยิลมาสเนี่ย
อืม ครับ
ส่วน ผู้จัดการทีมของกลาสโกเรนเจอร์ก็ฟิลิปเครมองอันนี้เป็นอดีต
แค่มอง
แบ็คเบลเยียมครับทีมชาติเบลเยียมก็สมัยเราเนี่ยแหละยุคเก้าสิบ
ครับ อืมคุณคุ้นชื่อนะ
อืม เออคุณคุณชื่อใช่ไหมก็เขาดังอยู่เนี่ยเคมองเนี่ยเล่นเล่นให้ทีมชาติเบลเยียมนานอยู่
เคมอง ชื่อ ครับ ครับ
ส่วนนักเตะคนอื่นๆผมก็ยอมรับว่าก็ก็ไม่ได้ดูบอลสกอตแลนด์เนาะก็เลยไม่ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
สุดท้ายกลาสโกเรนเจอร์จะเล่นออกมาเป็นยังไง
ครับผม
อืม ก็แต่ว่าระบบคล้ายกันก็น่าจะวัดกันที่ตรงมิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยแหละครับ
อืม
เออก็เอ้ยไม่ใช่ระบบไม่ใช่คล้ายกันดิระบบไม่เหมือนกันเพราะแมนยูเล่นหลังสามแต่กลาสโกเรนเจอร์เล่นหลังสี่
ใช่ครับหลังสาม
อ่า
สี่สองสาม
ก็ ก็ต้องวัดตรงวิง ใช่อันนี้สี่สองสามหนึ่งก็อาจจะต้องวัดกันตรงวิงแบ็กละวิงแบ็กของแมนยูเจอกับแบ็กของกลาสโกเรนเจอร์จะเป็นยังไง
หนึ่งนะใช่ ครับ ครับอืม
แต่ถ้าตัวอันตรายอาจจะเป็นดานิโลกับฮาจี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็เดานะอืม
อืม
ในตำแหน่งตัวรุก
อาจจะเป็นตัวจี๊ดๆนะถ้าหาจีเนี่ยอืม
ใช่ เพราะว่าฮาจี้ตอนนั้นผมจำได้ว่าที่ดูบอลยูโรล่าสุดอะที่โรมาเนียเล่นอะเออลูกชายจอร์จี้ฮาจี้ก็เล่นนี่ที่เรายังคุยกันอยู่เลย ก็ถือว่าเล่นนะลงมาเปลี่ยนเกมลงมาอะไรได้
เออ ครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวต้องมารอติดตามดูกัน
อืม ครับ
ส่วนสถิติห้านัดหลังสุดของแมนยูกับกลาสโกเรนเจอร์
โอ้ ครับ
ถ้านัดล่าสุดจริงๆที่เจอกันก็อย่างที่ผมบอกครับก็เพิ่งเจอกันนัด pre-season ก่อนฤดูกาลนี้แหละแมนยูชนะมาหนึ่งศูนย์
อ่า ครับผม
แต่ตอนนั้นก็วัดอะไรแทบไม่ได้เพราะว่าเสน่ห์ก็เป็นสำรองกับดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนถ้าเป็นโปรแกรมที่เป็นทางการต้องย้อนกลับไปนู่นเลยสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด
นะ
นานมาก
ครับ
ตั้งแต่สมัยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันน่ะ ก็แมนยูไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์
ครับ
ที่ที่สกอตแลนด์เนาะแล้วก็เล่นในบ้านเสมอ ศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็เป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอืม
อืม ครับ
ส่วนปี สองพันสาม สองพันสี่ ก็ย้อนกันไปสมัยเซอร์อเล็กเหมือนกันแมนยูเปิดบ้านชนะ สามศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะ
อือหือ
หนึ่งศูนย์
อือหือ
ก็ต้องบอกว่าสถิติสี่นัดหลังสุดก็แมนยูชนะสามเสมอหนึ่งก็ไม่แพ้เลย
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้อโมริมจะประเดิมให้แมนยูอีกหรือเปล่า
อืม เฮ้ย ไม่ไม่
เพราะว่าแต่ว่ามันก็วัดแทบไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามันนานมากแล้วนะปีสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดอ่ะอืมฤดูกาลแต่นี้มันก็พอมาถึงยุคนี้ละผมก็ก็ไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มกลาสโกเรนเจอร์ครับก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้รูปแบบจะออกมาเป็นยังไง
อืม ครับ
แต่รู้รู้ว่าที่แน่ๆเนี่ยถ้าโอนาน่าลงเนี่ยอย่าสติแตกก็พอ
นั่นน่ะสิเสี่ยวจริงๆครับ
ต้องเน้นอันนี้เลยเออผมก็เสียแอบเสียวโอนาน่าเหมือนกันว่ากลัวหลุดเลยอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่ผมว่าเกมเนี้ยคนที่น่าจะมีบทบาทก็คืออามัดอามัดเนี่ยผมว่าอยู่ในช่วงที่เขามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
ถ้าอามัดเล่นออกกลาสโกเรนเจอร์ประกบไม่อยู่ก็ไม่แน่อ่าเกมนี้แมนยูอาจจะสกอร์ไหลก็ได้
โอ้โห
อ่ะท้ายสกอร์ครับข้าวโพด
อ่ะผมให้อ่าเสมอกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอืม
เออแต่ว่าตามฟอร์มนะผมก็ตอนแรกผมก็แอบคิดเหมือนข้าวโพดอะแบบอ่ะ เอาวะไหนๆนัดที่แล้วเอาโมริมระเบิดลงจนทีวีแตกไปแล้ว <laughs> ในห้องแต่งตัว ก็เกมนี้ก็คิดว่านักเตะแมนยูก็น่าจะรวมพลังกันอีกครั้งนึงอ่ะก็น่าจะกลับมาชนะได้ครับสองหนึ่ง
อืม ครับผม
แต่ใจจริงตอนแรกผมก็คิดว่าเออน่าจะเสมออ่ะแต่ว่า ก็แบบแอบลังเลว่าเออเราก็ไม่เคยเห็นฟอร์มกลาสโกเรนเจอร์อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม โอเคก็เดี๋ยวคืนนี้ประมาณตีสามเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะแมนยูกับกลาสโกเรนเจอร์
ใช่ครับ อืม
ส่วนอัปเดตข่าวแมนยูมานิดๆหน่อยๆแล้วกันก็
นะเป็นกันบ้าง ครับ
คนแรกเลยแอนโทนีก็หลังจากที่แอนโทนีก็หลุดเป็นตัวสำรองยาวแล้วจริงๆก็หลุดมาตั้งแต่สมัยเอริกเทนฮากแล้วหลังจากที่
อืม ครับ อืม
เขาเรียกว่าไปเจอข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของเชิงชู้สาวอะไรอย่างงี้เนาะเอ้ยทั้งเรื่องทำร้ายร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
หลังจากนั้นแอนโทนีผมว่าเขาก็ฟอร์มหลุดไปเลยอะ
ครับ
ล่าสุดก็มีข่าวอัปเดตออกมาว่าแอนโทนีอาจจะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับสโมสรเรอัลเบติสในลาลิก้าของสเปน
อืม ครับ
อืม ก็เดี๋ยวต้องมารอติดตามก็บอกว่าน่าจะเป็นดีลยืมตัวครับแล้วก็ทางด้านของแมนยูกับเรอัลเบติสก็เหมือนแบ่งค่าเหนื่อยกันอ่ะช่วยกันออกอะไรอย่างนี้เพราะว่าค่าเหนื่อยแอนโทนีค่อนข้างแพง
โอ้ครับ
ซึ่งดีลเนี้ยผมว่าน่าจะเกินเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละเหลือรอเปิดตัว
โอ้
ก็คืนนี้ที่เจอกับกลาสโกเรนเจอร์ผมคิดว่าอาจจะไม่มีชื่อแอนโทนีอยู่ในมานั่งสำรองแล้วด้วย
ครับ
อืมเพราะว่าตามข่าวเขาบอกว่าแอนโทนีเนี่ยบินไปสเปนละ
โอ้
อ่าอาจจะไปเตรียมตัวเปิดตัวกับเรอัลเบติสแล้วครับ
อืม ครับผม
กับอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะถูกปล่อยออกไปก็คืออเลสซานโดกานาโช
อืม
จริงๆกานาโชผมว่าผมก็แอบเสียดายนะถ้าถูกปล่อยจริงๆเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเขาเล่นดีมากครับอืมก็ถือ
<laughs> ผมเล่นดีมากเลย ครับผม
ใช่ก็ถือว่าเป็นเด็ก academy ด้วยก็ถูกปั้นขึ้นมาจริงๆกานาโชเป็นเด็ก
อืม
academy ของถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแอตมาดริดมั้ง
โอ้
อ่าแล้วแมนยูไปดึงมาตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนเลยอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มาปั้น จนกระทั่งตอนนี้ขึ้นชุดใหญ่ แต่ผมว่ากานาโชอ่ะน่าจะมีปัญหาในเรื่องของของทัศนคติ
ครับ
ในการเล่นบอลอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ครับ
หลายๆลูกเขาค่อนข้างห่วงบอลหรืออะไรเกินไปแล้วก็โอกานาโชเองก็เป็นปีกธรรมชาติซึ่งมันไม่ได้เข้ากับระบบอโมริม
อืม ใช่ครับ
คราวเนี้ย อ่าผมก็เลยกำลังดูอยู่ว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยแมนยูจะขายไหมเพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่านาโปลีเนี่ยอยากได้กานาโชมากแล้วก็เปิดการคุยทางการกับแมนยูไปแล้ว
โอ้นาโปลี อืม
เพราะว่ามันก็ส่งผลนะครับเพราะว่านาโปลีเพิ่งปล่อยควิซ่าควารัสเคเลียไปให้ปารีสแซงต์แชร์แมง
อ่ะ ใช่เลยครับ
อ่าควารัสเคเลียก็ไปเปิดตัวกับปารีสเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
คราวนี้เหมือนนาโปลีเขาก็ต้องหาคนที่จะมาแทนตำแหน่งของควิซ่าเนี่ยแหละ
อืม
อ่าทีเนี้ยอันโตนิโอคอนเต้กุนซือของนาโปลีเขาก็บอกว่าอ่าเขาก็เล็งมาที่กานาโช
อืม
ก็ไม่รู้ว่าแม็กโทมิเน่ไปกระซิบคอนเต้หรือเปล่าเอ้ยลูกพี่เอากานาโชมาเลยเออ
อยู่ด้วยกันไหม เออ
เดี๋ยวผมดูแลให้
อืม
<laughs> เพื่อนกันมาก่อน
นะ
อ่าพอแม็กโทมิเน่นี่ก็เหมือนไปเกิดใหม่ใน
ครับ
นาโปลีเลยเล่นดีมาก
เออ ครับ
อีกหนึ่งคนโรเมลูลูกากูก็อยู่นาโปลี
อืม
ก็ไม่รู้ว่าไปช่วยกันเป่าหูคอนเต้กับแม็กโทบอกซ้ายขวา
อ่า
ดึงเด็กแมนยูอีกสักคนสิ
ครับผม
เออแต่ในมุมผมอะเอาจริงๆนะถ้านาโปลีจะซื้อนะเอาแรดฟอร์ดไปเถอะ เออ
เออ
แต่คราวเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยนาโปลีเนี่ยยื่นข้อเสนอมาประมาณราวๆห้าสิบถึงห้าห้าสิบหรือหกสิบล้านยูโรเนี่ยแหละครับ
โอ้ ใช้ได้อยู่นะ
แต่คราวเนี้ยแมนยูเนี่ยต้องการเกินหกสิบล้านยูโรเป็นค่าตัวของกานาโช
ครับ อืม
อันเนี้ยก็เลยเหมือนกับแบบกำลังเหมือนกับแบบ เขาเรียกว่าคุยกันอยู่อะครับว่าจะตกจะเขาเรียกว่าจะจบลงที่ค่าตัวเท่าไหร่
ครับผม
อืม แต่คราวเนี้ยเขาเลยมีสำนักข่าวบางสำนักข่าวเนี่ยของอิตาลีอย่างเงี้ยอย่างทางทางฝั่งอิตาลีเนาะเขาก็ออกมาเสนอข่าวประมาณว่านาโปลีอาจจะใช้
อืม
option ก็คือยื่นซื้อกานาโชบวกโอเซมเฮงย้ายมาแมนยู
โอ้โห
อ่าก็คือเพื่อการลดค่าตัวของกานาโชไงแล้วก็แลกโอเซมเฮงมาเลยเพราะโอเซมเฮงตอนนี้ อ่าถูกยืมตัวไปอยู่กับกาลาตาสลายในตุรกี
ครับ
ก็ไม่แน่ก็อาจจะแนบมาในสัญญาผมว่าแมนยูก็สนใจอยู่แล้วเพราะว่าหน้าเป้าตอนนี้มันไม่ไหวอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย น่าสนใจเลยครับ
เออผมว่าน่าสนใจผมว่าบอร์ดแมนยูก็อาจจะเริ่มคิดละเอ๊ะถ้าเอาโอเซมเฮงมาก็อาจจะเออมาช่วยแดนหน้าได้ก็ได้
อืมอืม ครับ โอ้ ครับผม
อืม ก็เดี๋ยวต้องมารอติดตามแต่ว่าจริงๆตอนเนี้ยอีกหนึ่งทีมที่แอบดอดมาคุยกับกานาโชก็คือเชลซี
โอ้ครับ
อ่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเอเย่นของกานาโชไปดูเกมเชลซีนัดล่าสุดด้วย
โอ้
อืมเขาวเนี่ยนักข่าวก็เลยเขียนเลยเอ๊ะหรือว่าเอเย่นเนี่ยไปคุยกับสโมสรเชลซี
ครับ
แต่ใจจริงอ่ะผมว่า ถ้าถ้าบอร์ดแมนยูเลือกนะเขาคงเลือกขายไปนาโปลีมากกว่าขายไปเชลซีอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นอาวุธมาไอ้นี่เราอีก
ถูกไหม ใช่ถูกต้องผมว่าบอร์ดเขาคงต้องคิดอย่างนั้นแหละถ้าถ้าจะเลือกขายนะครับแต่คราวเนี้ยถ้าสมมติเชลซีให้ค่าตัวมากกว่าก็ไม่แน่เพราะแมนยูเนี่ยตอนนี้ต้องการเงินเพื่อที่จะมาซื้อนักเตะใหม่ให้อโมริม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
การขายกานาโชเนี่ยมันจะได้เงินค่อนข้างเยอะอะครับเพราะว่า
อืม
เป็นเด็ก academy มันก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ต้องมีหักค่าอะไรอย่างเงี้ยข้าวโพดอืม
ครับ
อ่าคราวนี้แฟนแมนยูก็รอตามสองคนนี้แล้วกันแอนโทนีกับกานาโชสุดท้ายจะเป็นยังไง
อืม จัดไป ครับผม
อ่าส่วนข่าวขาเข้าบ้าง
เอ้ย
พอมีข่าวว่าจะปล่อยแอนโทนีกับกานาโชแมนยูก็มีข่าวกับนี่เลยครับแพทริกโดกู
ครับ โอ้
ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้น เป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายทีมชาติเดนมาร์ก
โอ
เนี่ยเห็นผิว้สีอาจจะไม่ใช่เขาลูกผมจำไม่ได้เขาเป็นลูกครึ่งเดนมาร์กอะคือจริงๆเป็นเขาเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักเตะแอฟริกันนี่แหละแต่มาอยู่ในเดนมาร์กแล้วก็ได้สัญชาติเดนมาร์กเออ
ครับ อืม ครับ
ครับผมแพทริกเดลกูปัจจุบันก็เล่นอยู่กับสโมสรเลเช่ในเกาโชเซเรียอิตาลี
ครับผม
อ่าก็เป็นวิงซ้ายเลยก็ก็แน่นอนว่าตอนนี้ปัญหาแมนยูคือวิงแบ็กฝั่งซ้าย
อ๋อ ได้
อ่าคราวเนี้ยแพทริกโดกูอายุแค่ยี่สิบปีเองข้าวโพดติดทีมชาติเดนมาร์กเลยด้วย
ครับ ครับ
อ่าคราวเนี้ยค่าตัวของโดกูตอนเนี้ยเขาบอกว่าแมนยูอ่ะยื่นทางการไปเลเช่แล้วด้วยแต่เหมือนเลเช่จะปัด เลเช่เนี่ยต้องการราวๆสามสิบล้านปอนด์มั้งรู้สึกแมนยูจะยื่นไม่ถึง
โอ้โห ครับ
คราวนี้ผมว่ามันจะส่งผลหลายอย่างถ้าสมมติขายกานาโชได้ก็ไม่แน่ก็อาจจะเอาเงินมาซื้อโดกูเนี่ยแหละ
อืม
อืม อันนี้ก็คือคนหนึ่งที่ที่เป็นข่าวนะครับแต่คราวนี้ถ้าสมมติเลเช่โก่งค่าตัวของดอกูขึ้นไปเยอะๆแมนยูก็เลยตกเป็นข่าวอีกหนึ่งคนครับนี่เลยอัลบาโรเฟอร์นันเดส
ครับ อื
แบ็กซ้ายชาวสเปนของเบนฟิก้าซึ่งถ้าเป็นแฟนแมนยูทุกคนจะแบบอ้าวเพิ่งขายไปเอง
ม
แมนยูเพิ่งขายไปช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละในยุคของเทนฮาก
โอ้ ครับ
ปล่อยอัลบาโรเฟอร์นันเดสซึ่งจริงๆมันเด็กปั้นของสโมสรนะของแมนยู อ่าปล่อยไปให้กับเบนฟิก้าแต่คราวเนี้ยแมนยูปล่อยไปให้กับเบนฟิก้าก็จริงแต่ว่าเขาใช้ออปชั่นก็คือเขียนในสัญญาไว้ครับว่ามีออปชั่นซื้อกลับ
อืม อ๋อ กับอื
อ่าขายไปสามล้านปอนด์มั้งมีออปชั่นซื้อกลับอยู่ที่ราวๆสิบจุดห้าล้านปอนด์หรือสิบเอ็ดล้านปอนด์เนี่ยแหละครับ
ม โอ้ยถูกมาก
เพราะฉะนั้นเออถูกมากแล้วจากนัดล่าสุดอะผมไปดูไฮไลท์มาเบนฟิก้าเจอบาร์เซโลนาโอ้โหอัลบาโรเฟร์นันเดสดวลกับลามีนยาเมาอ่ะโอ้โหอย่างมันน่ะ
เฮ้ยโหน่าสนใจ
เออเล่นดีมาก
ครับ
ซึ่งจริงๆอัลบาโร เฟร์นันเดสตอนนั้นอ่ะเขาก็เหมือนกับแบบแมนยูพยายามจะดันขึ้นชุดใหญ่แต่ด้วยความที่ติดลุคชออ่ะว่าง่ายๆลุคชอขวางอยู่ลุคชอตอนนั้นยังแบบยังไม่ค่อยเจ็บเนาะเออทำให้อัลบาโร
<laughs> โอ้โห
เฟร์นันเดสดันขึ้นมาไม่สำเร็จ
ครับ
แต่คราวเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าในดีลของแพทริกโดกูตกลงกันไม่ได้เนี่ยก็แมนยูอาจจะใช้ออปชั่นซื้อกลับ อัลบาโรเฟร์นันเดสกลับมาเลยอืม
ครับ น่า
ก็น่าสนใจครับ ก็อันเนี้ยก็เป็นสอง้ดีลที่ผมว่า
โอ
ตลาดเนี้ยผมว่าอโมริมน่าจะคุยกับหลังบ้านแล้วแหละว่าแบบ
ใช่ใช่
เออฝั่งซ้ายมันมันไม่ไหวจริงๆอ่ะเพราะว่า
ไหวจริงครับ
อ่าอีกหนึ่งคนที่มีข่าวว่าอาจจะถูกปล่อยออกไปก็คือไทเรลมาลาเซีย
อืมอืม
พอมาลาเซียเองก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็มีข่าวว่าแมนยูอาจจะปล่อยยืมตัวครับยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้
ครับผม
คราวเนี้ยถ้าปล่อยมาลาเซียออกไปลุคชอก็เจ็บมันก็มันก็หมดแล้วอะวิงซ้ายอ่ะให้คิดง่ายๆเออมันไม่เหลือแล้วใช่ครับ
ใช่ไม่เหลือแล้ว ครับ
คราวเนี้ย ถ้าปล่อยแอนโทนีกับกานาโชอีก โอ้โห
เออ อ่ะ
squad มันก็จะยิ่งยิ่งขาดอ่ะผมว่าผมว่าหลังบ้านแมนยูต้องต้องวิ่งเยอะแล้วแหละตอนเนี้ย
เยอะ ครับ ใช่ใช่ครับผม
อ่า ครับผมอันนี้ก็เอามาอัปเดตข่าวแมนยูในช่วงนี้ให้ฟังเนาะ
ใช่เลยครับ
ก่อนเขาเรียกว่าก่อนตลาดซื้อขายจะปิด
อืม
ส่วนข่าวนิวคาสเซิลก็
โห
อย่างที่เราคุยกันไปก็มีอัลไมรอนนะข้าวโพด
ใช่มีรอยเคลลี่
อัลไมรอนก็เป็นข่าวที่แบบมามาไปไปเออลอยเคลลี่
ใช่ ผมก็ยังไม่ปิดกันสักทีครับผม
อืม ครับผมก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าแมนยูจะมีดีลแรกในยุคอโมริมไหม
ใช่ใช่ต้องติดตามครับ
เออแต่ส่วน ส่วนขาออกเนี่ยแอนโทนีผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละอะรอชูเสื้อ
โอ โอเคเลย
อืม
ครับ
ส่วนกานาโชเนี่ยผมว่าสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะน่าจะย้าย
ครับ
ต้องมารอดูว่าสุดท้ายจะตกลงค่าตัวกันได้หรือเปล่าเท่านั้นเองแหละครับ
อืม
อืม โอเคครับอ่ะ อี พี นี้วิเคราะห์ก่อนเกมก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไปด้วย
ครับ
นะครับ อ่าด้วยความที่ยูโรปาลีกบางทีผมก็ยอมรับว่าเรนเจอร์เราก็ไม่ค่อยได้ดูเนาะ
อืม โอ้ย <laughs> ครับ
เออ ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันอีกทีก็เป็นคุยเล่นหลังเกมของคู่นี้เนาะ
ครับ
รอดูว่าคืนนี้จะเฮหรือจะ นอนยาวแมนยู
นั่นแหละสิครับผม
ไม่รู้ว่าดูไปแล้วจะแบบโอ้ พรุ่งนี้เช้าทำงานต่อดีกว่า
<laughs> ครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกที อี พี ถัดไปครับผม
ครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ